ไม่สบายใจให้ทำแบบนี้ ไม่สบายใจให้ทำแบบนี้ การบ่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี เป็นพลังงานลบ บ่นให้คนนั้น บ่นให้คนนี้ ไม่มีใครอยากเข้าใกล้ ชอบพร่ำบ่น บ่นไปเรื่อย บ่นในที่ทำงาน บ่นในบ้าน บ่นให้เพื่อนร่วมงาน ไม่พอใจอะไรก็บ่นอยู่ได้ อยากจะถามว่าบ่นแล้วคุณได้อะไรจากการบ่น แม้กระทั่งตัวเองก็ยังไม่พอใจ บ่นให้ตัวเอง คนแบบนี้จะน่าคบหาหรือไม่ บ่นได้ทุกที่ น่าละอายมาก วันนี้โค้ชต้อมมีตัวอย่างหนึ่งนะคะ มีหญิงสาวคนหนึ่งเธอทำงานในบริษัทผลิตขนมแห่งหนึ่ง เธอไม่ชอบการบ่น เธอ เธอจึงไม่บ่นในที่ทำงานเลย อย่างเวลาพักเที่ยง เธอทานอาหารกับเพื่อนร่วมงาน ต่อให้เพื่อนร่วมงานบ่นเรื่องงานออกมา เธอก็ไม่พูดร่วมกันกับเพื่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว เธอไม่บ่นก็ไม่ได้หมายความว่าเธอจะพอใจหรือชอบใจใดๆเกี่ยวกับที่ทำงานของเธอเลย แต่เธอคิดมากเกินไป เกี่ยวกับการบ่น เธอคิดว่าการบ่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี ทำให้เธอไม่สามารถระบายเรื่องราวต่างๆที่เธอรู้สึกทุกข์ใจให้ใครฟังได้ จนทำให้ที่เธอรู้สึกว่าที่ทำงานเป็นที่ข่มขืนใจของเธอ จริงอยู่การบ่นเป็นสิ่งที่ไม่ดี หรือเมื่อไม่พอใจก็พูดไปเรื่อย แต่คนเราไม่สามารถใช้ชีวิตได้โดยไม่มีสิ่งเหล่านี้ในสังคมของมนุษย์ มีความคิดลบเป็นธรรมดาจึงทำให้บ่นพูดพลังงานลบออกไป แต่หากอยากระบายความรู้สึก เราควรพูดแบบนี้นะคะ โค้ชต้อมว่าวิธีนี้จะเหมาะกับคำพูดของคนเรา หากอยากระบายความรู้สึกออกมา เมื่อไม่พอใจให้ทำแบบนี้ค่ะ ให้คุณลองเปิดใจพูดกับครอบครัวหรือที่ทำงานของคุณนะคะ โดยเกริ่นออกมาว่า ขอโทษนะ ตอนนี้ฉันรู้สึกไม่สบายใจเลย ช่วยฟังฉันหน่อยได้ไหม ว่าฉันรู้สึกยังไง แล้วระบายสิ่งที่ไม่สบายใจให้เขาฟัง แน่ล่ะ เพราะไว้ใจจึงเผลอบ่นให้ฟัง แต่ควรขอให้คนที่ไว้ใจรับฟัง ขณะที่เราระบายให้เขาฟัง เขาเขาจะทนฟังไม่ไหวก็ต้องไหวนะคะ และสิ่งสำคัญอีกหากอีกฝ่ายหนึ่งที่รับฟังเราแล้ว ระบายให้เรารับฟังปัญหาของเขาเช่นกันค่ะ การระบายความรู้สึกที่ไม่พอใจหรือการปรับทุกข์ทำให้เราโล่งใจสบายใจขึ้นค่ะ ขอบพระคุณทุกการรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อไม่พลาดการติดตามนะคะ